สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาระบายสีคนดูนะครับ
ครับผมวันนี้พี่กวินจะมาระบายสีอะไรครับ
ระบายสีสามสีครับ
เหรอครับเป็นปลานะครับ
ใช่ เป็นไปนะคะ
อันนี้คือปลาทะเล
ปลาไทย
แสนงามใช่ไหมครับ
แสงงามใช่
ครับผมตัวระบายสีก็มีอะไรบ้างมีชุดระบายสีกับสีใช่ไหมครับ
ก็
อ๋ออันนี้เป็นพี่กวินระบายก่อนแล้วใช่ไหมครับ ไหนครับที่จะระบายให้ ดูเป็นตัวไหนครับ
จะระบายอันนี้ให้ดูนะ
อ๋อจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวไหนจะระบายตัวนี้หรือว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะแล้วสีล่ะครับสี
ชุดตั้งที่ออกมาแบบนี้
โอเคครับผม
มันจะได้เห็นสี
ได้ครับ ตัวปลา
เพ ราะสีมันหาย
ครับตัวปลาพี่กวินปลาสีอะไรครับจะระบายสีอะไร
อาสีสองอัน
โอเค ไหนครับเริ่มระบายได้เลยครับผม
ผม
อันนี้คือสีอะไรครับบอกผู้ชมก่อน
คือชมอะไร
คือสีอะไรครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลโอเคพี่กวินจะระบายสีปลาแล้วนะครับ
สวยไหมครับ
สวยครับผมเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ
เหลือสีหนึ่งครับ
อันนี้คือสีอะไร
อันนี้คือสีม่วง
สีม่วงโอเคครับผมระบายได้เลย
สวยไหมครับ
สวยครับ
สวยไหมคร
สวัยครับผมเสร็จหรือยัง
บ สวยไหมครับยังไม่เสร็จครับ
เหลือสีอะไรบ้าง
แล้วสี แดงครับ
โอ้ใครสอนระบายสีครับคุณครูอะไร
คุณครูแพรว
คุณครูแพร
คุณครูแพร
โอ้ระบายแบบนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้ปลามีทุกสีเลยเหรอครับ เสร็จหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
ไหนหัน ให้ผู้ชมดูหน่อยว่าสวยไหม ว้าวนี่คือปลา
ผู้ชมอะไร
ก็คนที่มาชมวิวไงมาชมกวิน ทำกิจกรรมต่างๆไงลูก
ตาย
ก็กิจกรรมต่างๆเช่นวินเดินเล่นถ่ายรีวิวอย่างนี้ไง สวยไหมครับไหนชู2นิ้วหน่อยถ้าเสร็จแล้ว ยิ้มหล่อด้วยครับเอา